สวัสดีอีกครั้งครับผม วันนี้มาขอรีวิวมีดอีกสักเล่มนะครับ เป็นมีดทรงแลมโบ้ครับทำจากเหล็กใบผานนะครับ ซองทำมาจาก PE ครับ แล้วก็ย้ำหมุดตาไก่นะครับ ให้แข็งแรงนะครับ ก็ย้ำทีๆสวยๆนะครับ เพื่อความมั่นคงแข็งแรงนะครับ แถมยังมีที่ ติดเข็มขัดให้ด้วย นะครับ ติดเข็มขัดนะครับ ดูซองนะครับ ครับผม ส่วนด้ามจะเป็นเง่าไผ่รวกนะครับ พ่นทับด้วยแลกเกอร์รักษาผิวเนื้อไม้นะครับ ครับประมาณนี้ครับ เรามาดู ข้างในกันนะครับ ข้างใน คมผิวกระจกนะครับ ผิวกระจก ใสๆครับ สันทิ้งผิวไฟ เอาไว้กันสนิมครับ แต่สนิมจะขึ้นช้ากว่าเหล็กแหนบนะครับเป็นเหล็กใบผานเนี่ยนะครับเขาจะ มีความต้านสนิมอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ปลอกคอเป็นทองเหลืองครับ ปลอกคอทองเหลือง สเปคของมีดนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ9 นิ้ว นะครับความยาวใบมีด9 นิ้ว กว้าง 2.3 นิ้ว สัน 4 มิล ด้าม 6 นิ้ว 6 นิ้วครับ จับเหมาะมือครับ น้ำหนักรวม 4 ขีดครับ ก็พกง่ายเก็บง่ายครับรุ่นนี้นะครับ มาดูคมนะครับ กระดาษมันโดนฝนนะครับ เลื่อยได้ครับ คมก็อยู่ที่ประมาณ 90% นะครับ มีของพร้อมส่งนะครับโอนแล้วส่งเลยครับ ไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องสั่งนะครับ รวดเร็วทันใจ นะครับ รับประกันความคม นะครับ ไม่มีปลายทางครับ โอนครับโอนก่อนครับผม ได้รับของแน่นอนครับ สำหรับ ช่องทางการติดต่อก็แอดไลน์เข้ามานะครับ 0842645977 นะครับเบอร์โทรก็เบอร์นี้ครับเบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้ นะครับ 0842645977 ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับ ก็ คงจะได้รับแรง กำลังใจจาก FC ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ ลงเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าก็พบกันใหม่ สวัสดีครับ